อนที่ยี่สิบเจ็ด ครัสครัส Full Charge อันตราย ถ้าไม่ได้หลบด้วย Full Charge แล้วก็มีหวังร่างคงทะลุไปแล้ว ไอ้เจ้านี่ เป็นตัวปัญหาที่ยุ่งยากกว่าที่คิดแฮะ เริ่มแล้วเหรอ คุณซังฮยอน ขอโทษที่มาช้าครับ กรัส กรัส เกิดสถานะผิดปกติข่มขู่จากสายตาแห่งราชันของโคโบคิง อะ อ้า บอสตัวนี้มันอะไรกัน ร่างกายขยับไม่ได้ กล้าดียังไง มาวอกแวกต่อหน้าฉันฮะ สกิล Recovery เลเวลหนึ่งถูกใช้งาน สถานะผิดปกติข่มขู่ถูกลบออกด้วย Recovery กรึ๊ด กราส Demon Bash ไม่ทำงานเนื่องจากความต้านทานสกิลของโคโบคิง อุตส่าห์ใช้ Recovery สร้างช่องว่างได้แป๊บหนึ่งแล้วแท้ๆ น่าเสียดายที่ค่า status ของเรามันต่างกันเกินไป เลยไม่ติดชะงักงัน ว่าแต่ว่าเอฟเฟกต์ข่มขู่เมื่อกี้นี้ ถ้าทำให้เพลเยอร์เลเวลหนึ่งร้อยสองคนมีปฏิกิริยาคล้ายกันได้แล้วก็ ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์ของมันจะแรงกว่ากอบลินลอร์ดที่เคยจัดการในก่อนหน้านี้เยอะเลย คราวก่อนฉันยังเสียดายอยู่เลยที่ไม่ skill นี้มา ครั้งนี้จะต้องเอาแกมาให้ได้เลย ข่มขู่ กรึ๊ด โคโบคิงกำลังไล่ระดมยิงไม่เลือกหน้า อึก ไอ้เจ้านี่มัน ครัส มันฉลาดอย่างที่คิดจริงๆด้วย มันต่างจากมอนสเตอร์ที่เคยเจอมา ว่าแต่ลูกธนูมันจะไม่มีจำกัดเลยหรือไง ชักจะเกินไปแล้วนะ มันจงใจทิ้งระยะห่างเพราะรู้ว่าเรามี Full Charge และพยายามจะลากเข้าสู่การต่อสู้ยืดเยื้อ เท่าที่ฉันจำได้ข่มขู่ของเจ้านั่น มี cooldown สั้นกว่า Recovery ของฉันด้วย ถ้าเจ้านั่นรู้เรื่องนี้เข้า ฉันก็อาจจะตายโดยที่ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยเพราะข่มขู่ ฉันจะปล่อยให้ยืดเยื้อจนกลายเป็นการต่อสู้ระยะยาวไม่ได้เด็ดขาด บ้าเอ้ย ถ้ามีวิธีโจมตีจากระยะไกลหน่อยแล้วก็ มันก็คงจะง่ายกว่านี้หน่อย นั่นไง พี่เป็นอะไรหรือเปล่า ทางผมรู้สึกดีขึ้นแล้ว อืม ฉันเองก็ไม่เคยติดสถานะผิดปกติระดับนี้มาก่อนเหมือนกันเลย ตกใจไปหน่อย ครัส ว่าแต่ทำไมคุณชินซังฮยอนถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ หรือว่าเขามี skill ลบสถานะผิดปกติ พอเห็นแบบนี้ต่อให้มี skill แบบนั้นสักหนึ่งหรือสอง skill ก็คงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ละมั้ง แต่นี่มันอะไรกัน ความรู้สึกไม่สบายใจนี่ เดี๋ยวนะ ลูกธนูมันค่อยๆผลักเข้ามาใกล้เรื่อยๆ บ้าเอ้ย ฉันน่าจะรู้ตัวให้เร็วกว่านี้ คุณซังฮยอน มันเป็นกับดักครับ แกยิงหมดหรือยัง กรีดมึงโดนกูแน่ คลัส โง่ชะมัด คลัส อะไรนะ คิดว่ามีแต่แกคนเดียวหรือไงที่มี วางแผนซ้อนแผนได้นะฮะ ด้วยผลของ Sacrifice ความต้านทานจะถูกลบล้าง และการโจมตีด้านหน้าจะถูกทำให้ไร้ผล และพลังชีวิตจะได้รับการฟื้นฟู เปลี่ยนจากชื่อสกิลการเสียสละเป็น Sacrifice เนื่องจากตอนนั้นแปลจากอิง แต่ตอนนี้มาแปลจากเกาหลีเลยเอาตามเกาหลี ตอนที่ฉันยอมโดนโจมตีง่ายๆแกน่าจะรู้ตัวได้แล้วนะ เอาละทีนี้ก็สกิลไซคีเดลิกทำงาน ร่างกายของผู้ชายได้รับการได้รับการเสริมแกร่งความเร็วของผู้ใช้เพิ่มขึ้น ถึงตาแกโดนบ้างแล้ว ไอ้สัตว์ประหลาดหน้าเหม็น น็อกแบ็กเบิร์ส ครัส เหรียญทองปักเข้าไปเหมือนกระสุนลูกซองเลย นี่มันเป็นน็อกแบ็กที่รุนแรงขนาดไหนกันเนี่ย เรื่องนั้นน่ะมันไม่สำคัญหรอก ที่ผ่านมาฉันเคยเห็นเพลเยอร์มานับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเห็นเพลเยอร์คนไหนมีเซนส์ในการต่อสู้สูงขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ กราว เจ็บเว้ย ไอ้เจ้านี่อึดกว่าที่คิดแฮะ ก็ได้ งั้นก็ไปให้มันถึงที่สุดเลยก็แล้วกัน ครอส ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้กำจัดโคโบคิงแล้ว เพลเยอร์ผู้กลืนกินอาร์ติแฟกต์ จบ